แม้ทีมตกรอบ กัปตันทีมลูกยางเบลเยียม ชี้ไม่เสียใจฝากถึงแฟนชาวไทยไว้แบบนี้ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2568 โดยเบลเยียมหนึ่งทีมที่ต้องอกหักด้วยการแพ้ให้กับโปแลนด์ไปแบบสุดดราม่า 2-3 เซต 27-25 20-25 17-25 25-22 และ 10-15 ยุติเส้นทางในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งหลังจบเกมบริตเฮอร์บอร์ดกัปตันทีมเบลเยียมที่ต้องอกหักหลังทีมบ้านเกิดตกรอบได้ออกมาเปิดใจพูดถึงประเทศไทยเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมทั้งยกให้เป็นประเทศที่สุดยอดและจะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ประเทศไทย และแฟนลูกยางชาวไทยคือที่สุดในโลกสำหรับฉันพวกเราได้รับพลังอย่างมากตั้งแต่สนามที่ภูเก็ตจนถึงกรุงเทพเราเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกับทีมไทยพวกเธอเป็นทีมนักสู้และคงไม่ง่ายหากต้องเจอกับพวกเขาเราไม่เสียใจถึงแม้จะแพ้เกมนี้เพราะพวกเราได้ความรักจากผู้คนรอยยิ้มเสียงเชียร์จากแฟนๆและมาสคอตพวกเขาคอยโอบกอดให้กำลังใจเราเสมอฉันรักประเทศนี้มันน่าทึ่งมากแต่น่าเสียดายที่เราต้องกลับเบลเยียมแล้วขอบคุณของขวัญของฝากขอบคุณทุกอย่างทีมเบลเยียมจะจดจำความรักครั้งนี้แบบไม่มีวันลืมแน่นอนคนไทยสุดยอดมากนักตบลูกยางสาววัย 25 ปีเปิดใจสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเบลเยียมสร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าถึงรอบ 16 ทีมได้เป็นครั้งแรกก่อนจบอันดับที่ 11 ในรายการชิงแชมป์โลก 2025